ครับเดี๋ยววันนี้มาพบกับเซลล์ตุ้มนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิว Toyota Fortuner Leader G นะครับ วันนี้อาสถานที่อาจจะแตกแตกต่างกำลังจะขับรถคันนี้นะครับ ไปส่งลูกค้าที่ต่างจังหวัดนะครับ จังหวัดสระแก้วเนาะแต่วันนี้จะมารีวิวว่าเรามีของแถมแล้วก็ตัวสเปครถเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ ด้านหน้าของรถตัว Fortuner Leader เอ่อ Leader G เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ ด้านหน้า กันชนหน้าที่ออกแบบมาโดยสปอร์ตนะครับ แล้วตรงนี้ตุ้มใส่ อุปกรณ์ตกแต่งเข้าไปอีกนิดนึงก็คือเป็นโลโก้ของ Fortuner สีเทา สีเทาดำนะมันจะทำให้ตัดกับตัวรถที่เป็นสีขาวมุกนะครับ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์ด้านหน้าเลยนะครับ แบบนี้เลย สำหรับตัวด้านข้างรถนะครับ มีอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมอะไรมาบ้าง ก็อย่างแรกเลยที่สังเกตเห็นได้ชัดก็จะเป็นตัวคิ้วกันสาดนะครับ ตัวนี้ตุ้มก็มีแถมให้นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวครอบเบ้ามือตัวนี้ตุ้มจะเลือกให้กับลูกค้าเป็นตัวสี โครเมียมตัดสีดำนะครับ เพราะว่ามันจะเข้ากับตัวรถที่เป็นตัวสีขาวมุกอยู่แล้วนะครับ ตัวสำหรับตัว Leader ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมแม็กขอบ สิบแปด นะครับ ด้านนี้เลยนะฮะ จะเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นะครับ มากับตัวรถเลย อ๋อ มาถึงด้านท้ายรถนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกันชนแบบสปอร์ตนะครับ พร้อมเซ็นเซอร์ถอย สี่ จุดนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของกล้องถอยหลังจะอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ ส่วนของราคาดำนะครับสำหรับตัว Leader จริงๆจะเป็นตัวสีขาวมุกตามสีพื้นรถนะครับ แต่ว่าตัวนี้ลูกค้าสั่งพิเศษนะครับ ติดเป็น wrap สติ๊กเกอร์เพิ่มเติมให้เหมือนเป็นตัว Legender นะครับ ตัวนี้ราคาไม่แพง ถ้าลูกค้าท่านใดใช้ Leader อยู่แล้วสนใจก็สามารถทักมาได้นะครับ เรามีราคาพิเศษให้ ตัวนี้เป็นฟิล์ม สาม เอ็ม อย่างดีครับผม พร้อมแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีที่สระแก้ว เดี๋ยวขออนุญาตขับรถไปส่งลูกค้าก่อนนะครับ
โอเค
แล้วก็เพลงแรกก็ If เหมือนกัน ชื่อเพลงเหมือนกันเป๊ะเลย I F Eve นะคะ แต่เป็น Eve ของ Bread วงขนมปังที่คนไทยชอบกันมากๆ มีหลายเพลงนะคะ วง Bread นี่เพลงฮิตของพวกเขาเยอะจริงๆ วันนี้เราฟัง Eve นะคะ เริ่มต้นชั่วโมงที่สองของ Top Selection ภาคบ่ายค่ะ ที่ Top Radio เอฟ
ก็วันนี้ทำการส่งมอบรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วอาจจะไม่ได้แบบ มีภาพส่งมอบเยอะแยะมากมายนะครับ เพราะว่าเนื่องด้วยฝนฟ้าตกไม่ค่อยเป็นใจเลยแล้วก็ผมก็ไปคนเดียวด้วยส่งมอบรถเนาะแต่จริงๆไฮไลท์เนี่ยการที่มาส่งรถที่จังหวัดสระแก้วไม่ได้อยู่ที่การส่งรถใกล้ได้กลับบ้านของผมนะ แต่ไฮไลท์จริงๆคือการกลับกรุงเทพด้วย นี่ รถไฟ ไม่ได้ขึ้นมาสิบกว่าปีแล้ว นานมากมากแล้วเดี๋ยวจะดูซิว่าบรรยากาศมันเป็นยังไงนี่ฝนก็กำลังจะตกแล้ว ตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟนี่ อำเภอวัฒนานครปลายทางเราจะกลับไปที่ ที่ลาดกระบังนะเดี๋ยวเราไป ซื้อบัตรกันก่อน
หัวตะเข้
อ้าวหัวตะเข้
สี่สิบบาท
สี่สิบบาทครับ เราก็ได้ตั๋วมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วทุกคน นี่ ค่าเดินทางไปหัวตะเข้สี่สิบบาท รถออกอ่าบ่ายสองโมงครึ่งบ่ายสองยี่สิบเจ็ด ถึงหัวตะเข้โดยประมาณนี้อ่าหกโมงสี่สิบเอ็ดเดี๋ยวดูซิว่า ตรงไหมรถไฟจะมีเลทบ้างหรือเปล่าแต่ว่าบรรยากาศก็คงอาจจะไม่ได้ เก็บภาพมากมายนะเพราะว่าเสียงน่าจะดังแล้วผมไม่ได้เอาไมค์มาด้วยนะครับแต่ว่าจะเก็บภาพบรรยากาศไว้ให้ ว่าอยู่บนรถไฟ ไม่ได้ขึ้นรถไฟนานมากบรรยากาศยังเป็นเหมือนเดิมไหมเนาะเดี๋ยวตามไปดูเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่ หัวตะเข้กรุงเทพเดี๋ยวจะไปสรุปให้ฟังว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างโอเคเดี๋ยวเจอกัน รถไฟมาแล้ว น้ำมีน้ำ เอาน้ำเปล่าเท่าไหร่จ๊ะ
สิบบาทลูก
ลอยไม่ต้องอะไร
ขอบคุณนะคะ ข้าวกันไหมคะปลาไหมคะ
แม่ดูข้าวเหนียวหมูหน่อย
ดูได้
เอาเนี้ย
บรรยากาศกันไหมคะข้าวเหนียวหมูกันไหมคะ อ่าระวังหน่อยค่ะ
โอเคก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับปลายทางหัวตะเข้นะครับตรงลาดกระบังก็ใช้เวลาเป๊ะๆเลยออกจาก อำเภอวัฒนานคร บ่ายสองยี่สิบเจ็ดถึงนี่หกโมงสี่สิบเอ็ดพอดีเป๊ะๆโอ้โหแม่นมากนะครับ ก็สนุกดีสำหรับทริปนี้ในการส่งรถที่จังหวัดสระแก้วเนาะก็เป็นบ้านตุ้มเองก็ ขากลับก็ไฮไลท์มันอยู่ที่ขากลับมันก็อีก feel หนึ่งปกติก็เวลาเราไปส่งรถที่ต่างจังหวัดก็เครื่องบินบ้างหรือว่าขับรถตามกันไปบ้าง ครั้งนี้ก็แปลกหน่อยแต่ก็สนุกดีรถไฟก็ชิลดีสำหรับสายชิลนี่เหมาะเลยเรื่อยๆ เนาะก็ ไม่ต้องห่วงอาหารการกินมีให้ตลอดแล้วก็ห้องน้ำก็สะอาดพอเข้าได้เนาะก็สรุปเลยทริปนี้ก็สนุกมากก็ บอกกับลูกค้าทุกท่านเลยก็อยู่จังหวัดไหนเราก็ไปส่งให้ได้หมดนะไม่ต้องห่วงเลยยินดีให้บริการนะครับยังไงก็สุดท้ายแล้วก็ฝาก ช่องตุ้ม Toyota Newcar ไว้สักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่ามีคำพูดใด ผิดพลาดให้ข้อมูลไม่ครบเกี่ยวกับตัวรถยังไงก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขออนุญาต กลับบ้านก่อนเหนื่อยมากแล้ว นั่งเพลินมาหน่อยเล่นโทรศัพท์จนแบตหมด <laughs> ยังไงก็ฝาก ตุ้ม Toyota Newcar ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย